ค่ะเมื่อวานนี้นะคะได้พาแม่ไฝไปที่คลินิกใกล้บ้านนะคะทั้งฝนตกนะคะต้องเรียกรถแม่น้อยมานะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะที่เมตตาสนับสนุน ให้มีค่าใช้จ่ายในครั้งนี้นะคะท่านที่เมตตามาจะมากจะน้อยก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เป็นแบบว่าช่วยมาให้ได้ครบให้ได้มา ให้น้ำเกลือนะคะให้น้ำเกลือเพราะว่าเขาไม่กินอะไรคือเขาทรุดแค่วันเดียวเองนะคะอย่างเช่นวันนี้เขากินอาหาร แล้วพรุ่งนี้เขาไม่กินอย่างเงี้ยค่ะเขาทรุดลงแค่วันเดียวเองโดยที่ไม่มีสัญญาณอะไรมาก่อนเลยนะคะ ก็คุณหมอนะสันนิษฐานว่าอันนี้กลับมาถึงบ้านแล้วเมื่อกี้ผู้ช่วยเขาต้องจับแขนเอาไว้จับขาน้องเอาไว้เพราะว่าเขาจะงอขาแล้วน้ำเกลือมันจะไม่หยดนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปในเมืองจะได้ตรวจเลือดนะคะจะได้ตรวจค่าตับค่าไตแต่ว่า ค่าใช้จ่ายไม่พอแล้วมัน ก็ไกลอะค่ะ น้องก็เลยได้ให้แค่น้ำเกลือเมื่อวานนี้ แล้วก็เขาล้างปากไม่เป็นนะคะนุกไม่เห็นว่าเขาจะล้างปากอะไรให้น้องเลย ก็จริงๆว่าจะพาไปเที่ยงนี้นะคะแต่มันคง แต่ผู้ช่วยเขาบอกว่าที่คลินิกใกล้บ้านเขาบอกว่าผู้ช่วยมาคนเดียวแล้วก็มีเคสติดกันเยอะมากมันก็เป็นคลินิกเล็กๆเนาะเขาบอกว่าเขาไม่มีเวลาเข้าน้ำเกลือให้เลยไม่มีเวลาดูให้เลย <coughs> เห็นไหมคะเวลาเราคุยกับเขาเขาจะกระดิกหางเขาจะรู้สึกนะคะเขาจะมีความสุขเวลาเขาได้อยู่ที่ที่เขาเคยอยู่ คือเอาตัวไหนไปแอดมิดก็ตายกลับมาทุกตัวค่ะ หนูก็เลยภาพนั้นก็เลยติดตาใบบัวก็ตาย มินโฮก็ตายแม่สามสีก็ตาย ประมาณว่า มีแต่ได้รับศพน้องกลับมาค่ะ อย่างแม่ไฝนี่เชื่อไหม อาจจะไม่รอดก็ได้ค่ะอาจจะไม่รอดก็ได้ ถ้าพาไปแอดมิดนะคะ อันนี้เขาก็ให้น้ำเกลือมาเมื่อเช้านุกก็ได้ดูเขาอยู่นะคะได้ดูเขาอยู่เขาก็อาการทรงๆอยู่นะคะ เมื่อเช้าอากาศก็ไม่ดีเลยค่ะฝนปรอยๆเลยอะค่ะ เย็นนี้ว่าจะเอาเขาไป ให้น้ำเกลือที่ ใกล้ๆบ้านนะคะว่าจะไปตอนเที่ยง <coughs> คงไม่ได้ไปค่ะ ก็ ปวดหัวเหมือนกันค่ะมันไกลไกลมากเลยโรงพยาบาลสัตว์มันก็อยู่ในอุดรนะคะ นุกก็ทำงานกว่าจะนุกจะถึงบ้านก็ 4-5 โมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้เขาได้ไปตรวจแต่ว่าถ้าเขาแอดมิดนี่ ยาอะไรบ้างก็ไม่รู้ทุกยามันจะเข้าไปในตัวเขาหมดเลยแล้วเหมือนกับว่ามันยังไงอะหนักยามากเกินไปไหมเขาก็ไม่รอดกันนะคะเอาไปแอดมิดแล้วก็ไม่รอดกันอันนี้ VG ดีขึ้นมากนะคะเมื่อเช้ากินอาหาร ไปเปียกอาหารเปียกไป1ซองนะเก่งมากเลยหน้าตาสดชื่นขึ้นเยอะค่ะ ตัวหนึ่งดีขึ้นตัวหนึ่งก็มาทรุดลงเนาะ นกก็ ไม่รู้จะว่ายังไง แต่สงสารมากค่ะ สงสารแม่ไฝสงสารมาก การที่เขาเป็นเอดส์แมวแล้วปากเขาเปื่อยอะ มันก็ต้องกินยาค่ะ ล้างปากอย่างเดียวไม่หาย นี่ก็มาทำคลิปเสียงแหละที่โรงเรียนนะคะ ถึงโรงเรียนบรรยากาศก็เหงาๆเศร้าๆค่ะ อยากกลับบ้านไปดูลูกมากกว่านะคะ แต่ก็ต้องทำงานนะคะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ย้อนกลับมาดูเขาอีกก็ นึกถึงเวลาที่เขาไม่เป็นอะไรอะค่ะ เขาเรียกเราตอนเช้าเขาร้องอยากกินอาหารเนี่ย เขายังดีๆอยู่เลย แล้วเขาก็มาทรุดลงแค่วันเดียวนะคะ ถ้าว่าให้เอาไปตรวจในเมืองน่ะ ค่าใช้จ่ายที่มีตอนนี้ไม่พอหรอกค่ะ ค่าน้ำมันรถ ค่าไปตรวจ ค่าตรวจเลือด ตรวจค่าตับไตอีกนะคะ แต่ก็อยากพาเขาไปอยู่ค่ะ ไปตรวจอยู่ในเมืองจะได้ตรวจเลือด ตรวจค่าตับค่าไต แล้วก็ ไม่ต้องแอดมิดก็ได้ค่ะ ให้น้ำเกลือแล้วก็กลับมาบ้าน เพราะว่ากลัวเขาจะภูมิตกอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ค่าใช้จ่าย ไม่พอค่ะ ไม่พอแน่นอน เพราะว่ามีอยู่ 1,000 บาทนะคะ ที่คุณน้าช่วยมาเมื่อเช้านี้นะคะ หนูก็อยาก 1,000 บาทค่าน้ำมันไปแล้ว 500-600 แล้วนะคะ ถ้ามีท่านใดเมตตาน้องช่วยเหลือน้องมาอีกนะคะ เย็นนี้เหนื่อยแค่ไหนเลิกงานนุกก็จะชวนแม่น้อยพาน้องเข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลสัตว์ในเมืองนะคะ จะตรวจเลือดชัวร์กว่านะคะ ก็ขอความเมตตาช่วยน้องด้วยนะคะ ให้เขาได้ไปตรวจ แต่ว่านุกก็ไม่ให้น้องแอดมิดนะคะ เพราะว่านุกสงสารเขา
นุกไม่อยากได้ยินประมาณว่า คุณหมอโทรมาบอกว่า น้องจากไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนุกไม่อยากได้ยินแบบนั้นอีกค่ะ เมตตาน้องด้วยนะคะ นุกตัดสินใจว่าจะพาเขาไปในเมืองดีกว่าค่ะ เย็นนี้ค่ะ แต่ค่าใช้จ่ายมันยังไม่พอนะคะ เมตตาแม่ไฝด้วยนะคะ อย่างน้อยคุณหมออาจจะ รู้แนวทางรักษาถ้ารู้ค่าตับค่าไตนะคะ เมื่อวานนี้ที่คลินิก ใกล้บ้านเขาก็ไม่กล้ารักษาเพราะเขาไม่ได้ตรวจเลือด เขาบอกว่าผลเลือดต้องรอพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าตรวจนุกก็เลยไม่ตรวจให้น้องค่ะ เมื่อวานก็เลยได้ให้แค่น้ำเกลือเท่านั้นเองค่ะ เมตตาน้องด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ